พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม RoV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ สกินแน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมรวมถึงอัปเดตนะครับผมนะสกินใหม่ของลอเรียวนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ประกาศวันที่ชัดเจนมาแล้วนะครับผมว่าจะมาวันไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนั่นเองนะครับผมนะก็จะมาแจกสกินกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่าใครที่อยากได้ก็ต้องทำตามด้วยนั่นเองนะครับเหมือนครั้งที่แล้วเนาะก็มีผู้โชคดีได้ไปนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยเนาะนั้นเป็นน่าจะเป็นสกินระดับ Ultimate เนาะแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมเป็นสกินระดับ Legend นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ติดตามนี่ช่วงนี้กิจกรรมมารัวๆนะก็เกิดเจมลดบ่อยๆผมก็จะมาทำกิจกรรมแจกแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องดูสปอนเซอร์ด้วยนะว่า <laughs> เขาให้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเค แต่ว่าวันนี้นะครับผมนะก็โชคดีนั่นเองนะครับผมนะพี่สปอนเซอร์เขาใจดีเนาะให้แจกหนึ่งรางวัลนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นสกินในระดับ Legend นั่นเองนะครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
ก็จะเป็นแพ็คนี้นั่นเองนะครับนะที่เป็นราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีสกินสามสกินนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสกินตัวแรกเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นสกินของลิเลียนานั่นเองนะครับนะสกินลิเลียนาตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับเอฟเฟกต์สกินอะไรนี้มีครบทุกตัวนั่นเองนะครับผมสองนะครับก็เป็นซูก้านั่นเองนะครับผมแล้วก็สามนะครับเป็นแวนนั่นเองนะครับผมแวนตอนนี้ก็กลับมาเล่นค่อนข้างบ่อยเลยนะทุกคนเห็นใน rank นี่คนหยิบมาค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับสำหรับแวนเนาะโอเคนะครับผมกติกาก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับวันให้ถึงสักแปดร้อยไลค์แล้วกันนะครับวันนี้ขอสักแปดร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะคอมเมนต์ว่าอยากได้สกินตัวไหนในเลยนะครับผมแล้วก็แคปรูปภาพนะครับผมที่เพื่อนๆคอมเมนต์เนาะไปโพสต์ที่แฟนเพจ God USOPP นั่นเองนะครับผมนะผมจะตั้งเป็นโพสต์ไว้ให้นั่นเองนะครับผมนะก็คอมเมนต์เหมือนกิจกรรมแจกสกิน Ultimate ครั้งที่แล้วเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะไปโพสต์กิจกรรมนี้นะครับผมใต้คอมเมนต์ที่ Facebook Fanpage God USOPP นั่นเองนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมจะมาสุ่มแจกเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมอ่ะมันจะหมดเพียงแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่มาดูเนาะก็รีบทำตามด้วยนั่นเองนะครับผมทำตามไม่ถูกด้วยแชร์ด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ๋อโอเคแล้วก็ต่อไปนั่นเองนะครับผมนะเกี่ยวกับสกินที่อยู่หน้าล็อบบี้หรือว่าหน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นสกินของ L'Oreal Dimension Breaker นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมก็ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมว่าสกินตัวนี้จะเข้าวันไหนนั่นเองนะครับผมนะก็สกินตัวนี้นะครับผมจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมนะที่สำคัญเนาะก็มาน่าจะมาในรูปแบบสุ่มนั่นเองนะครับแต่ว่าผมมองว่าสกินของเอ่ออนิเมะหรือว่า Dimension Breaker หลังๆเนี่ยทุกคนราคามันไม่ค่อยแรงมากเหมือนสกินของไวเลตครั้งแรกที่เข้ามานั่นเองนะครับนะสกินไวเลตครั้งแรกที่เข้ามาผมรู้สึกว่าขั้นต่ำแบบ ห้าหกพัน เลยนั่นเองนะครับมีบางคนโดนไปถึง หมื่น คูปองนะครับผมแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับสกินของไวเลตเนาะก็เปิดเปิดว่าเปิดให้สุ่มนะครับประมาณสัก สองถึงสามพัน นั่นเองนะครับนะสกินนาคอสก็อยู่ราวๆ สามพัน คูปองเหมือนกันนั่นเองนะครับผมคิดว่าสกินของลอเรียวครั้งนี้นะครับผมนะเอาเอามาครั้งแรกเนาะก็ผมมองว่าอาจจะไม่ได้แพงเวอร์แบบ ห้า หกพัน เจ็ด แปดพัน หนึ่งหมื่น นะครับบางคนอาจจะมีเหมือนกันเนาะแต่ส่วนน้อยนั่นเองครับแต่ผมคิดว่า rate นะครับน่าจะอยู่ราวๆสัก สามสี่ พันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ สามสี่พัน ห้าพันเนี่ยผมคิดว่าโอเคประมาณนี้แน่ๆประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันต่อเลยนั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมครั้งนี้นะครับบอกเลยนะครับแค่พิมพ์คำว่า ROV Day นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถรับของรางวัลได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมนะก็พิมพ์เข้ามาตรงนี้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ตรงเนี้ย ROV Day ปุ๊บจบได้รับทันทีเลยนั่นเองครับคือง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เพจของ Garena อาร์ วี Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับผมนะก็คือการยืนยันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผมนะจากเทวดานะครับสู่ศาสตรามืดนั่นเองนะครับผมล้อเลี้ยว Dimension Breaker ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้ทะลุมิติมาแน่นั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเป็นสกินที่เมลอเลียวน่าจะอยากได้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็มากๆเลยนั่นเองนะครับสกินตัวนี้นะครับผมนะเหมือนจะมีสองร่างในหนึ่งสกินนั่นเองนะครับผมนะก็คือร่างแรกที่เออเป็นเออสีส้มๆนั่นเองนะครับผมนะส่วนร่างที่สองเนาะก็คือจะมาเมื่อเรากด ulti นั่นเองนะครับผมนะจะเป็นร่างสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะสลับร่างที่สองแล้วแต่ผมตอนนี้คือยัง confirm ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีรูปแบบสกิลแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบเป็นแค่หลุดนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าเออพอใช้ ulti ไปแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติว่า ulti ของลอเลี้ยวหมดอ่ะมันจะกลับไปเป็นร่างแบบร่างแรกสีส้มหรือเปล่านั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นร่างสีม่วงไปตลอดจนกว่าเราจะตายเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้คือยังไม่ได้ confirm นะว่าเออมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าใครที่มีข้อมูลนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมที่เป็นอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับแค่พิมพ์คำว่า อาร์ วี ก็สามารถเดี๋ยวรับของรางวัลได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็เข้ามาตรงนี้นะตรงนี้นะครับผมนะก็คือหน้าต่างกิจกรรมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีสกินของเอ่อ Butterfly นั่นเองนะครับนะ Wonder Wolf นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าเพียงแค่แบบเออพิมพ์ อาร์ วี ก็สามารถรับได้นะครับแต่ไม่ใช่เนาะมันเป็นการล็อกอินต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมนะก็คือล็อกอินไปเรื่อยนะครับให้ครบสิบวันนั่นเองนะครับผมนะเราจะสามารถรับสกินของเออ Butterfly ตัวนี้ได้นะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมนะก็คือเข้าเกมรับสกินฟรีแล้วก็บัตรป้องกันดาวได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดตั้งแต่ จี เอ็ม เขาอัปเดตมาเนาะก็คือหลังๆอ่ะมันจะได้แบบว่าล็อกอินคูณห้าไงทุกคนมันจะได้เร็วมากๆนั่นเองนะครับก็อีกไม่กี่วันเราจะได้สกิน Butterfly ตัวนี้แบบฟรีๆแล้วนะครับบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะมันก็จะมีตี้ลำโพงแตกตรงนี้ก็คือกิจกรรมค่อนข้างยากแต่ว่า เราก็สามารถรับได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกสองกิจกรรมนะครับผมนะที่เข้ามานั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นมีคนพูดถึงนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมอันแรกก่อนเลยกันนะครับอันนี้คือมีคนพูดถึงอยู่พอสมควรนะครับก็คือสะสมสแตมป์นะครับแลกสกินใหม่ฟรีนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นสกินของเอ่ออีลูเมียนั่นเองนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับผมนะที่เป็นระบบใหม่แชทลับ ROV Day ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับผมนะมันจะมีกิจกรรมของเขาอยู่นะครับรับของรางวัลมากมายนะครับแค่พิมพ์ ROV Day นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตของรางวัลข้างในนั่นเองนะครับผมนะเขาจะเขียนคำว่าอเนาะก็น่าจะแบบเอออาจจะแบบรับได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเออของอยู่ข้างในนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมแบบสังเกตหลายรอบแล้วทุกคนคือผมแบบไม่มั่นใจจริงๆนะครับว่าเป็นสกินหรือฮีโร่นั่นเองนะครับแต่แน่ๆน่าจะมีไอเลียหนึ่งตัวแล้วนั่นเองนะครับผมนะส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยไม่รู้เป็นเออสกินของมูลาดนะครับผมหรือว่าเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าเออร์ลนั่นเองนะครับผมนะคือตรงเนี้ยแบบมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามองยากมากๆนะครับตรงนี้นะครับผมนะใครที่รู้น้องก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเออเป็นเออฮีโร่หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะคือแบบของรางวัลมันรู้ยากจริงๆนะเองนะครับผมนะก็ใครที่แบบเออพอรู้พอชำนาญตัวอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าไอเรียมาแน่นอนแต่ผมแบบคือไปหารูปมาแล้วทุกคนมันก็เปรียบเทียบลำบากมากๆนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะเป็นฮีโร่หรือสกินนั่นเองนะครับแต่ว่าน่าจะแจกแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้สกิน Legend นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกาให้ถูกกันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกินเอ้ยแล้วก็เพลงใหม่นะครับผมอยู่ดีๆก็จุดๆๆ ROV version นะครับ Wonder Frame featuring ไกหงิดนั่นเองนะครับก็สามารถมาฟังกันได้เลยนะครับเพลงก็ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับพี่ไกหงิดเราก็แรปด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือ ROV Day นะครับวันที่ยี่สิบสองเนาะก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะเพียงพิมพ์คำว่า ROV Day ก็จะสามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับแต่ว่าใครรู้เป็นฮีโร่หรือสกินคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.